กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาลงดันให้ทุกคนนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาอัปเดต ตัว patch note นะครับของเกม Zone 4อัปเดตวันที่ 5 เลยนะครับ โอเค เราจะมาดูกันว่า วันที่ <laughs> อัปเดตล่าสุดเนี่ย อัปเดตอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเลย นะครับ มีอัปเดตทีมเมืองลอยกระทงนะครับ อัปเดต map ของ map ลอยกระทงเราไปดูกันเป็นยังไง นะครับ ว้าว นี่นะครับ map ลอยกระทงก็จะเป็นธีมของวันลอยกระทงนะครับ ที่จะมาถึง ในวันที่ 15 นี้ เป็นยังไง ก็จะมีโคมไฟลอยวึบวับวึบวับนี่ มีกระทงนะครับทุกคน โอเค โอ้โห เต็มไปหมดเลย นะครับ พากันหมุนตู้ โอเค เรามาดูต่อ นะครับ อัปเกรดกิจกรรมลอยกระทงนะครับ มีอัปเกรดไข่วอร์เดสนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในไข่ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ ก็ เพื่อนๆสามารถหาซื้อกันได้ที่ Cash Shop นะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นของ unit นะครับ โอ้โห status ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับ unit นะครับ ก็โอ้โห Hit Attack 90 นะครับ SP 750 Hit Def 40 นะครับ ไม่ธรรมดาอยู่นะ โอ้โห ถุงมือ โอ้โห ผมใส่ถุงมือ อันนี้เฉยๆก็ได้นะเนี่ย นะครับ 90 คี70 7.5 นะครับ โอ้โห คี damage 7.5 นะครับ ถือว่าโหดอยู่นะ special 140 แหวนน่ะ โอ้โห ใส่ครบ 3 ชิ้นได้คีนะครับ แล้วก็ใส่ 6 ชิ้นได้คี damage 6.5 นะครับ แล้วก็ ใส่ครบ 9 ชิ้นได้ All Attack 90 นะครับ รูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับ อ๋อ นะครับ มาสู่ ระดับ rare นะครับ ระดับ rare ก็จะอัพไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า โหดนะครับ คูณ 2 เข้าไปเลยนะครับ นะครับ แต่ว่าพิเศษอย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นระดับ rare ขึ้นไปนะครับ ก็จะ เพิ่มมาในส่วนของตัว E นะครับ E แล้วก็เพิ่มระดับ skill เพิ่มอีก 1 ระดับ นะครับ นี่แบบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับอยากเห็น E ซะแล้วนะครับ ต่อมาเป็นระดับ Legend นะครับ ก็จะเพิ่มไปอีกระดับหนึ่งตะกี้ unit อยู่ที่ 70 เนาะนะครับ rare อยู่ที่ 140 นะครับ Regen อยู่ที่ 160 เลยนะครับ HP ก็ไม่ธรรมดานะครับ โอ้โห แค่ได้ถุงมือนี่ผมก็ยอมแล้วเนี่ย ผมเอาแค่ถุงมือนะครับ ผ้า แล้วก็เอาแหวน <laughs> แหวนผมว่าแม่งคุ้มมากนะครับ เรามาดูกันต่อไปนะครับ ก็ได้ E เพิ่มนะครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษขึ้นมาอีกก็คือจะได้ออร่านะครับของตัวเซต Regen มี ultimate อีกนะครับ ultimate ก็จะเพิ่มไปอีกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอ้โหโอเวอร์มากนะครับสำหรับ status ผมว่าน่าจะราคานี่น่าจะแพงแน่นอนนะครับเขามีวิดีโอให้เราดูด้วยว่าประมาณไหนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นระดับ Legend ไม่ใช่ระดับ Legend ระดับ Ultimate นะครับ ก็จะวิงวิงแวบแวบอย่างนี้เลยนะครับมาในส่วนอัปเดตตู้นะครับ อัปเดตตู้ ตู้นี้อยู่ไหน ตู้นี้อยู่ไหน อยู่ไชน่านะครับ เมืองไชน่า โอเค นะครับ เรามาดูของนะครับ โอ้โห ถ้าเราหมุนไปแล้วได้ ultimate ขึ้นมานี่ damage นี่ โอ้โห ครบเครื่องมากนะครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนหลังเนาะ อันนี้น่าจะเป็นส่วนหลังนะครับ อันนี้ส่วนหลังหรือส่วนหัววะ อันนี้น่าจะเป็นส่วนหลังนะครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนหลัง อันนี้น่าจะเป็นส่วนหัวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแหวนนะครับ ก็โอ้โห damage เวอร์มาก damage Hit Attack 170 Spe 175 นะครับ HP 3,500 SP 1,200 และ Crit damage 10 และ crit damage 7.5 และก็ critical เนี่ย 10 นะครับ ก็โอ้โห ถ้าได้ 3 ชิ้นนี้ก็คือแบบช่ำๆช่ำๆใส่ครบ 3 ชิ้นได้อีก 150 แล้วก็ crit damage 25 ว้าว พระเจ้า เยอะเกินไปแล้วนะครับ และก็ในส่วนปรับ HP ของเกฟนะครับ Arcade เกฟเขาบอกว่าอะไรบ้างไหนอ่านสิ เนื่องจากทีมงานตรวจพบว่ามีการใช้บั๊กเพื่อแสวงหาผลกำไร ที่ส่งผลกระทบให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อภายในเกม ทางทีมงานจึงจำเป็นต้องที่จะต้องปรับเพิ่ม HP ของบอสเพื่อแก้ปัญหาเบื้องต้น และจะต้องปรับสมดุลระบบ Arcade ทั้งหมดอีกครั้งในอนาคต ผมมองว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ sensitive สำหรับพ่อค้านะครับ พ่อค้าแล้วก็คนรับจ้างลงดัน เพราะว่าผมก็เห็นคร่าวๆในกลุ่มแล้วล่ะนะครับว่าเกมปรับโหดมากนะครับ E กันแทบไม่เข้านะครับ โอ้โห สเปรย์เขาทำกันนะครับทำกัน 3-4 พัน 3,000 แบบ top ๆเลย 3-4 พันเนี่ย E กันแทบไม่เข้า ปกติเนี่ยคือเขาทำเวลากันอยู่ที่ 30 วิเนาะนะครับ แต่คราวนี้ก็คือ โอ้โห เห็น E กันคือ คือสงสาร <laughs> คนทำของไม่ใช่เหรอครับ คือ เขาทำมาแพง แต่ก็เขาหวังเพื่อที่จะมาใช้ในดันเกฟ ก็เข้าใจเขานะ ครับ เราจะมาดูในส่วนของการนำ e special Pumpkin Suit ออกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ Pumpkin เรียบร้อยโดนปิวไปแล้ว เรียบร้อย <laughs> นะครับ อัปเกรด All Slot Machine นะครับ ก็ตู้ส้มนะครับ อยู่ที่โซน 6 นะครับ ก็เขาเหมือนว่าจะอัปเดตหรือเปล่า อัปเดตฉายานะครับ Shadow Pattern นะครับ ขึ้นมาในตู้นะครับผมก็จะได้ HP ไม่ใช่ HP ให้ Hit Attack 100 นะครับ Special อยู่ที่ 100 HP 2000 SP 1500 คิ 10 แล้วก็วิ่งเร็ว 20% นะครับ ก็ถือว่า โห โอเคเลยนะ เพิ่ม HP เนี่ย นะครับ เพิ่ม HP เพิ่ม Hit เพิ่ม Spe เนี่ยนะครับ เพิ่มเกือบทุกอย่างนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ แล้วก็ มาในส่วนปรับ อะไรเนี่ย Medium High Unique แล้วก็ Rare นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวเลขนี้มันคืออะไร นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวเลข การหมุนสล็อตหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนว่าถ้าหมุนสล็อต 35,000 ครั้งอย่างนี้เหรอ นะครับ ก็จะได้ของอาจจะได้ฉายาระดับ medium อย่างนี้หรือเปล่า นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ปรับลดลงเหลือ 20,000 ปรับ ค่อยหมุนได้ medium อย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผม ก็มาในเรื่องถัดไปก็คือจะเป็นการอัปเดต การแลกไอเทมของ NPC นะครับผมก็อยู่ที่โซน 6 เหมือนกัน นะครับ จะได้อะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็ เปิดให้นำไอเทมขยะจากการตกปลานะครับ และสว่านเนี่ยมาแลกนะครับ ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ จนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ เวลา 10 โมง นะครับ แล้วก็อัญเชิญนินจาเนี่ย ใบอัญเชิญนินจาเนี่ยแลกได้ที่ NPC นะครับไพรนะครับผม แล้วก็เมื่อสะสมครบตามจำนวนสามารถนำไปแลกไอเทมได้ที่ NPC นะครับ แล้วก็ไอเทมจากสว่านที่ใช้แลกจะต้องเป็นไอเทมที่อยู่ในซีลเท่านั้นนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างการแลกคร่าวๆนะครับ เพราะว่าปกติ อันนี้จะได้จากการตกปลาเนาะ ก็จะได้เป็นหัวกะโหลกกุญแจ แล้วก็ หอย แล้วก็สมุดนินจานะครับ โอเค แล้วก็ได้ผนึก นี้ก็ถือว่าโอเคนะ ครับ ผนึกก็อันเนี้ยตกคือแบบขยะมากนะครับ ผมใส่ช่วงต้นเกมนะครับ เปิดใส่ช่วงต้นเกมเลยนะครับ ก็บางทีก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร ก็ไปย่อยเล่นนะครับ ก็ถ้าได้มา เสียเงิน 500,000 กับที่ขุดเนี่ย นะครับมาก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับแล้วใบบวกกันแตกนี่อันนี้ถือว่าโอเคเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปดูกันก่อนว่ามันสามารถแลกเปลี่ยนอะไรได้ไหม นะครับมาดูกันเลย มาดูกันเลยนะครับทุกคนก็ อันนี้ผมจะพามาดูว่าใบบวกกันแตก ที่ต้องแลก นะครับกับ NPC เนี่ย มันสามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้ไหมนะครับ โอเคนะครับถ้าเราทำการแลกได้เราสามารถแลกเปลี่ยนได้เนาะ นะครับ จากตามที่ผมติ๊กเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับ 40,000 แลกเปลี่ยนได้นี่แต่ว่ามันใบบวกจะไม่เฟ้อเลยเหรอวะ ผมว่าเฟ้ออยู่นะ ครับแล้วก็กล่อง skill บวก9นี้ก็โอเคอยู่ นะครับ โอเคนะครับเราไปดูกันต่อนะครับสำหรับการอัปเดต นะครับผมก็จะมีไอเทมที่ใช้แลกเนี่ย ก็คือใบผนึกนะครับกันแตกแล้วก็ EXP 1 ล้านนะครับแล้วก็กล่องเช่า skill นะครับการอัปเดตโซน 4 ก็จะมีประมาณนี้นะครับต้นๆนะครับในส่วนของ Notepad นะครับหลักๆผมมองว่า กิจกรรมลอยกระทงนี้ โอเคอยู่นะครับ อัปเดตเนี่ยตัว War Date เนี่ยก็โอเคอยู่นะครับแต่ในส่วนที่เขามีการถกเถียงกันคือเรื่องของ HP ของ Boss Gave นะครับที่ มันเกินไปครับผมมันเกินไปเห็นเขาว่า เลือดบอสเกฟเนี่ยคือปรับเนี่ย โอ้โห 5-6 เท่า นะครับคือ E กันเนี่ยสนุกเลยนะครับก็คือ ยากเลยแบบยากมาก นะครับต้องทำของแค่ไหนถึงจะ E ครั้งเดียวตาย นะครับ โอ้โหดันกัน ระเบิดระเบ้อ นะครับผม แล้วก็ในส่วนของการแลกเนี่ยอันนี้ถือว่าโอเคอยู่สำหรับ ใครที่สายขุดนะครับสายขุดสายตกปลาก็รับเต็มเลย นะครับแต่ก็ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะครับและก็มีอัปเดตในส่วนของ ภารกิจสะสมกระทง นะครับแลกชุดน้องฮิปโป นะครับ ก็ โอเคระยะกิจกรรมนะครับก็ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับวันที่อัป patch เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปสิ้นสุดที่3ธันวาเลยนะครับช่วงเวลา 10 โมงเช้านะครับช่วงจะอัปเดต patch ใหม่ นะครับแล้วก็รายละเอียดกิจกรรมผู้เล่นจะต้องสะสมไอเทมตามที่กำหนด เพื่อนำไปแลกไอเทมเทศกาลนะครับโดยสามารถ หาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะครับก็มาดูกันว่าหาได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็ธูปนะครับธูปหอม นะครับเราก็สามารถไปแลกเราจะหาได้จากการ PVP นะครับ แล้วก็ใบตองนะครับ เราก็หาได้จากการออนไลน์ นะครับ ออนไลน์ให้ครบ 5 ชั่วโมง นะครับ ครบ 5 ชั่วโมงเพื่อนๆก็จะได้ใบตองแห้งไป นะครับ แล้วก็ในส่วนของหยวกกล้วยนะครับ หยวกกล้วยเนี่ยลง arcade ก็จะได้นะครับ ลงดันอาจจะต้องลงดัน hotel อย่างเงี้ยก็น่าจะได้ละ นะครับ ลงดัน hotel park อย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ ดันทั่วๆไปนะครับผมก็จะได้กันมานะครับ และในส่วนของดอกดาวเรือง นะครับ ก็ Hunting Zone นะครับ Hunting Zone ก็จะอยู่ข้างๆกับบอสซับเลยนะครับ เพื่อนๆก็เลือกลงกันได้เลยนะครับ ว่าจะไปลง อันไหนนะครับ ในส่วน นี้ เมื่อสะสมครบแล้วสามารถนำไปแลกกับ NPC ได้ นะครับผมลดเหลืองได้เลยนะครับ ก็ได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของน้องฮิปโปนะครับฮิปโปโอ้โหใหญ่จังไม่ใช่ละครับโอเค ชุดวันลอยกระทงนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ การแลกนะครับว่า ต้องใช้อะไรยังไงเยอะแค่ไหนนะครับ โอเคเรามาดูไปทีละอย่างเลยนะครับ ดอกบัวคู่นะครับ ดอกบัว นะครับ เราใช้ธูปเราต้อง PVP เนี่ยประมาณ 40 รอบ นะครับ ประมาณ 40 รอบ ส่วนออนไลน์เนี่ย เรา อาจจะต้องออนไลน์ประมาณสัก 5 วันนะครับ อันนี้โดยเฉลี่ยนะ อันนี้ผมคิดให้เลย เฉลี่ยก็ประมาณ 5 วัน นะครับ arcade ก็ลง 40 รอบ อันนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ 40 รอบอาจจะได้เยอะกว่านั้นด้วยซ้ำ นะครับ ในส่วน Hunting Zone เนี่ย อันนี้ 30 อัน นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ลงครั้งหนึ่งก็อาจจะได้สัก 10-20 แล้วก็ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็วันหนึ่งก็ลงได้ 5 ครั้ง ก็เพื่อนๆก็สามารถเก็บได้ที่สุด เยอะที่สุดเนี่ย เท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าระยะเวลากิจกรรมเนี่ยมันถึงวันที่ 3 ธันวาเลย นะครับ แล้วก็ใช้เงินแลกอีก 10M นะครับ ช่ำๆไปเลยนะครับ แต่ว่าในภารกิจพวกนี้ผมว่าสิ่งที่ทำยากที่สุดคือ PVP เพราะรู้สึกว่าการ PVP เนี่ยบางที ถ้าจะเป็นสายมือใหม่หรือว่าสายไม่ค่อยเติมเนี่ย อันนี้ก็ค่อนข้างที่อยู่ยากนิดนึง แต่ว่ามันก็จะมีห้อง ที่สำหรับคนถอดชุด เขาก็จะไปเล่นกันสนุกๆนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีดอกบัวนะครับ มีโคมไฟ มีเสื้อ มีกางเกงนะครับ มีหลังผีน้อยนะครับ แล้วก็ชุดฮิปโปไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ก็จะใช้ น้อยหน่อยนะครับ 1M นะครับ นี่ก็มีวิดีโอให้ดูด้วยน้องฮิปโปนะครับ อันนี้เขาน่าจะแบบกระแสน้องหมูเด้งไหม หมูเด้งหมูเด้ง นะครับ ก็มาดูถึง status กันแล้วนะครับ status นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกบัวนะครับ โอ้โห status เวอร์เวอร์ นะครับ status ก็ hit attack 100 Spe 140 HP 900 HP 550 cri อีก 10 โอ้โห นะครับ โคมไฟ 110 Spe 140 cri damage 10 โอ้โห ถ้าได้ไปครบชุดนี่คือแบบ มีร่วงอะนะครับ ทุกคนก็มาดิครับ อย่างนี้เลยนะครับ ก็เสื้อ 150 Spe 150 ว้าว HP 2500 SP 500 Critical Damage 55 นะครับ กางเกงนะครับ กางเกงช้าง 150 Spe 150 ว้าว โอ้โห status ค่อนข้างเวอร์เหมือนกันนะฮะ hit 110 Spe 140 cri 110 โอ้โห นะครับ และส่วน ตุ๊กตาน้องหมูเด้งนะครับ ระดับ legend เลยนะ แต่ไม่มี stat นะครับ อันนี้ทาง PK น่าจะแบบเอามาใส่ขำๆนะครับ ถ้าทำอย่างนี้ไม่แจกไปเลยนะ ทำอย่างนี้ไม่แจกไปเลยเหรอครับ ทำอย่างนี้ผมว่าแจกนะ นะครับ ก็เซตก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ โอเคเนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ว่าผมว่าข้างหลังมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่า ยอมได้นะ stat มันค่อนข้างโอเคเลยหลังแสดงว่าหลังมี 2 อันเหรอ อ๋อ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของโน้ต patch วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ ปี 2567 นะครับ ก็ ยังไงเนี่ย ถ้าเพื่อนๆชอบ กดไลค์ให้หน่อยนะครับผม หรือว่าถ้ามีข้อไหนต้องปรับปรุงเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย นะครับ เราก็จะมาพูดคุยเรื่องอัปเดต patch เรื่อยๆนะครับผมก็เรื่อยๆ อัปเดตตอนไหนก็จะมา เจาะ patch note ให้เพื่อนๆดูว่ามันข้างในอ่ะมันมีอะไรบ้าง นะครับ อย่างเนี้ย อย่างตัววอร์เดสเนี่ย นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถหาซื้อกันได้ที่ shop นะครับ ก็ถือว่าก็คุ้มอยู่นะครับ ได้ unique ก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะครับ แต่ว่าราคาผมไปส่องมาแล้ว ราคาแม่งเวอร์ นะครับ ราคาแม่งเวอร์จริง นะครับ ซื้อใครจะไปซื้อเปิดก่อน นะครับ ก็ สำหรับสายฟรีอย่างผมก็คือ สายงบน้อยก็ต้อง ค่อยๆย่องไป นะครับ ก็โอเคก็จะมีประมาณนี้ นะครับผม โอเค ถ้ายังไงถ้าชอบให้กดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์นะครับ กด Subscribe กันไว้หน่อยนะครับ เพื่อให้ไม่พลาด คลิปดีๆนะครับ ที่ผมจะ พยายามที่จะมาบอกเพื่อนๆว่า มันมีอะไรในเกม Zone4 นะครับ ถ้ายังไง สวัสดีครับ